วิธีเติมเงินเข้า G Wallet เพื่อใช้กับโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะทุกคน โดยอันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเข้าไปที่หน้าตัว G Wallet แบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะในหน้านี้เนี่ยจะมียอดเงินที่เราคงเหลืออยู่นะคะ เวลาที่เราอยากเติมเงินกดเติมเงินเข้า G Wallet ได้เลยค่ะ และเขานะคะจะมีธนาคารนะคะมาให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกธนาคารที่ตัวเองสะดวกได้เลยค่ะ สมมุติว่าวันนี้นะคะพอจะกดไทยพาณิชย์แบบนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะจะเปิดไปที่แอป เอส ซี บี Easy นะคะเขาก็จะเด้งไปเลย หรือว่าจะกดเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นมาเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะ เราสามารถกดคำว่าบันทึกค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเข้าแอปพลิเคชันธนาคาร ถ้าเพื่อนๆมีการเข้ามาที่แอปธนาคารแล้วนะคะ สามารถกดคำว่าสแกนจ่ายนะ หลังจากนั้นนะคะ กดเลือกรูปภาพของเรากันได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกตัว คิว อาร์ Code นะคะ ที่เรามีการบันทึกมาเมื่อสักครู่การเติมไปได้เลย สมมตินะคะพลอยต้องการเติม หนึ่งร้อย นะคะ ก็ใส่ หนึ่งร้อย ไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าตรวจสอบข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรวจสอบเช็คว่าถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ พอเรานะคะยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปนะคะ ดูที่ตัวเป๋าตังของเรากันได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก็ใน G Wallet พลอยนะคะ ก็จะมีเงินเข้ามา หนึ่งร้อย แล้วนะคะ คนละครึ่งพลัสนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ จากตัวเงิน G Wallet ตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็ไปเติมเงินตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลย กดหัวใจแล้วก็กดบันทึกกันเอาไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ